Magic Trade เหรอ โอ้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 
มีคนตกใจเมกาโลดอน
อะไรอะไรนะ
<laughs> มีคนตกใจเมกาโลดอนเราอัญเชิญ
โอ้โห ตกไม่ได้ตกใจแบบเหมือนตกใจผีนะแบบ <laughs> มันเซอร์ไพรส์อ่ะ มันว้าวอ่ะ เดี๋ยวนะ ได้ล้อรถเหรอ
<laughs> อะไรวะล้อรถ ถ้าคุณโชคดีคุณก็จะได้ประมาณนั้นเลยได้ล้อ
โชคดีแบบใดเมื่อเมื่อกี้นี้พูดว่าอะไรนะ
ไม่เขาบอกว่าถ้าคุณโชคดีคุณอาจจะได้ล้อรถขยะมา
ได้ล้อรถ เราได้ปลาชิ้นใหม่นะคะ เป็น
ล้อรถ
ปลา ปลาล้อรถ
เยี่ยมมาก ต้องเจอตกได้ขยะ
อะไรนะ
ต้องเจอตกให้ได้ขยะ
แพนด้าขยะ
ตกได้ขยะ
Идем дальше. Идем дальше.
ใครเล่น Minecraft
อ๋อ ตกได้ขยะ ถ้าตกได้ขยะจริงๆ นี่ dark joke เลยนะ